สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเก็บกาแฟกันนะครับ นี่เราจะมาเก็บกาแฟ เราพามาทำทุกขั้นตอนเลยนะครับ นี่กระบวนการนี้นะครับ เป็นการเอาเปลือกออกนะครับ ฝั่งเมล็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จากนั้นนะครับ เราก็นำมาคัดเมล็ดนะครับ พอคัดเสร็จเรามาตากแห้งนะครับ แห้งก็จะได้ขาวๆ สวยๆ แบบสะอาดประมาณนี้เลยนะครับ เราสีกะลาออกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือเราจะนำมาคั่วนะครับ คั่วแบบสูตรดั้งเดิมของเขาเลยนะครับผม ก็คือสูตรโบราณนี่แหละ แล้วก็ใช้ไฟนะครับในการคั่วนะครับ นี่เราก็ค่อยๆ คั่วไปนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนสีนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ค่อยๆ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกือบคั่วอ่อนนะครับ นี่ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นคั่วเข้มเลย นี่คั่วเข้มก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ดำๆ นะครับ เม็ดจะออกดำๆ เลย นี่เราพักไว้จนเย็นนะครับ เราก็เอามาใส่เครื่องนะครับ เครื่องที่เราใช้นะครับ เป็นเครื่องปั่นนะครับ นี่เราก็ใช้เครื่องปั่น ปั่นให้มันละเอียดเลยนะครับ ปั่นให้มันเป็นผงเลยนะครับ จริงๆ มีเครื่องบดกาแฟนะครับ แต่เรามาใช้วิธีนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะไปเอาแบบผงลงล่างนะครับ แล้วก็ส่วนเม็ดใหญ่ๆ อยู่ข้างบนนะครับ ผงที่ได้นะครับ เราก็สามารถไปสกัดเป็นน้ำกาแฟได้เลย